เรียกชื่อเครื่องดนตรีว่าเครื่องทรัมเป็ตนะครับ ส่วนที่ยากที่สุดก็คือต้องใช้ริมฝีปากแล้วก็ใช้ลมทรัมเป็ตนี่เป็นเอกลักษณ์อย่างเดียวคือมีสามนิ้วแต่สามารถที่จะครบเจ็ดเสียงได้เหมือนกัน นี่คือเขาเรียกว่าหนึ่ง octave คือเสียงต่ำถ้าเกิดเป็น woodwind ก็จะมีตัวช่วยกดให้สูงขึ้นกว่านั้นอีกทรัมเป็ตไม่มีครับต้องทำปากแล้วก็ใช้ท้องเก่งเข้าไป สูงต่ำไม่พอเสียงเดียวไม่พอมี octave อีก หลายเรื่องครับแต่ถ้าเกิดรักจริงๆก็ต้องฝึกพยายามฝึกฝนจนพอจะได้ครับ
ความเป็นไทยสู่สากลนะคิดว่าเพิ่งเริ่มมาจริงๆไม่ใช่เริ่มมาเป็นร้อยๆปีแล้วแต่เพียงว่าไม่มีการสื่อสารเราไม่ได้บันทึกหรือมีหลักฐานอ้างอิงให้ชัดเจนแต่ว่า รุ่นรุ่นปู่คุณย่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราท่านทำมาก่อนแล้วนะครับเอาความงดงามเอาความงดงามของความเป็นไทยเนี่ยสู่สากลได้อย่างสวยงามด้วย แล้วเป็นไทยอย่างเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ที่การบรรเลงของแตรวงชาวบ้านเนี่ยเป็นการจำจำลองวิถีชีวิตของพื้นบ้านของชาวบ้านออกมาสู่วงแตรวงเลยนะครับเปรียบเทียบกับวงโยธวาทิตหรือวง marching band ต่างๆเนี่ยอันนั้นมีระเบียบแบบแผนการเรียบเรียงมาขอให้เรียงมาแบบสากลเลยแต่แตรวงชาวบ้าน สะท้อนวิถีชาวชีวิตชาวบ้านทุกอย่างออกมาตรงแตรวงนะครับความสนุกสนานรูปแบบการเล่นนะครับแตรวงบางทีบรรเลงไปมีวงกลองยาวมาเสริมด้วย อันนี้ซึ่งสนุกสนานอีกแบบหนึ่งแบบไทยแบบหนึ่งนี้ที่ชัดเจนเลยว่าการนำเอาชีวิตพื้นบ้านเข้ามาร่วมกับสากลได้อย่าง ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ผมชื่นชมในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยเราที่ทำมาได้ขนาดนี้ครับ
เราจะมีงานหลักกันทุกคนนะ แต่ว่าเป็นงานที่ว่าไม่ใช่รับราชการหรือว่าอะไรพวกนี้ เพราะว่าถึงเวลาก็จะไปกันได้เป็นงานอดิเรกงานส่วนตัวนอกจากใจรักก็ถึงจะ เล่นกันได้นะแตรวง เพราะว่า บางงานเนี่ยไปไปงานแห่นาคบางทีแห่เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคนไม่มีใจรักเนี่ย จะไม่ไม่อดทนเพราะไปเจองานโอ้โหบางทีเต้นกันไม่เดินกันเป็นชั่วโมงแล้วรอบโบสถ์นะ เจองานบวชจริงๆเนี่ย ก็จะไม่มีใครถ้าไม่ไม่รักในอาชีพนี้จะไม่มีใครชอบเพราะมันจะฝึกกันยากนะ ฝึกตั้งแต่เริ่มเป่าก็จะเป็นเนี่ยบางบางทีคนไม่รักเนี่ยเป่าได้ไม่กี่วันก็จะท้อแหละ ผมคนเดียวที่ว่าเป็นแต่ตามพ่อ แล้วก็หลานเนี่ยจะมีความชอบเพราะว่าเรียนอยู่โรงเรียนเขาเรียนนางกะลุง เรียนนางกะลุงแล้วก็ ก็อยากจะมาหัดแต่กันคุณพ่อก็สอนให้ ก็จนอยู่จนปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นกำลังสำคัญของวงก็เป็นลูกเป็นหลานนะลูกของ ป้าบางลูกของน้า ส่วนมากจะอยู่กันในหมู่บ้านเนี่ย เราก็จะหัดกันเรื่อยไปเพราะว่ารุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเด็กคนไหนที่ว่ามีใจรักในทางด้านดนตรีตอนแรกก็ยอมมาตีจังหวะก่อนและใครที่ชอบทางด้านเป่าก็เดี๋ยวก็สอนต่อๆกันไปชุดแรกที่ฝึกก็คือคุณพ่อเนี่ยจะสอน แล้วก็มาชุดหลังนี่ก็ จะเป็นที่คุณพ่อหัดไปแล้ว แล้วก็เด็กพวกนี้ก็จะรับหน้าที่ฝึก ต่อๆกันไปครับ
เมื่อเราใกล้ชิดกับเครื่องดนตรีสากลแล้วเนี่ย หูเราตัวเราจะ tune up เป็นสากลโดยที่เราไม่รู้ตัวโดยธรรมชาติเลย ตรงนี้เขาจะ ear training ก็จะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่พรสวรรค์อะไรเลย มีการ train กันถูกต้อง ฟังขึ้นมาเออตรงนี้เป็นอย่างนี้นะคลื่นเสียงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าการการการถ่ายทอดแตรวงของครูผมเนี่ยท่านถ่ายชีวิตต่อชีวิตเข้าใจไหม คือท่านถ่ายมาแล้วเราต้องร้องก่อนไม่ใช่ไปลงเครื่องมือเราต้องร้องให้ได้ก่อนทุกเสียงต้องเราต้องรู้ก่อน เราเราถึงจะเล่นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ติดตรงนี้มา นี่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลย
ผมคิดว่าตราบใดที่ยังมี งานบวชหรือว่ามีลูกหลานบวชเนี่ยก็คงจะต้องใช้แตรวงนะฮะเพราะว่า มันไม่ได้หายไปจากไหน
คือเราต้องยอมรับว่าแตรวงเริ่มถดถอยไม่ค่อยได้รับความนิยม เท่าไหร่เพราะว่าสื่อต่างๆเข้ามามากมายเหลือเกินปัจจุบันนี้ผู้ที่ได้รับอรรถรสทางดนตรีนี้หลากหลายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นแตรวงชาวบ้านเนี่ย จึงความนิยมจึงลดน้อยลงไปมากปัจจุบันนี้และหลายๆสถาบันพยายามที่จะจัดประกวดจัด จัดนำเสนอเพื่อ ให้ภูมิปัญญาของไทยอย่างนี้อยู่ก็พยายามที่จะช่วยกันหลายๆหลายๆองค์กรนะครับ
แต่ที่ว่าถ้าแตรวงนี่มันน่าจะอยู่นานนะนะเพราะมันงานบวชต่างข้างนอกเราส่วนใหญ่ก็ต้องใช้แตรวง หมายถึงภาคกลางเราเนี่ยนะ น่าจะอยู่ได้ อยู่ได้ทีนี้ว่าที่อยู่ไม่ได้ก็คือว่าเด็กรุ่นหลังๆเนี่ย จะไม่ค่อยมาหัดแต่กันเลยเล่นแต่มันเหนื่อย เหนื่อยแต่ถ้าคนไม่ใจรักตรงนี้ไม่เต็มร้อยนะ จะเล่นไม่ได้เพราะเล่นแตรวงกับดนตรีจะต่างกันแตรวงนี่เหนื่อยมาก
ผมว่าไม่หายไปหรอกครับเพราะยังมีลูกศิษย์ลูกหาของครูเพลงต่างๆที่จะมีความรู้ความสามารถ ขยายลูกศิษย์ออกไปมากมายตามโรงเรียนต่างๆก็ยังคงใช้แตรวงอันนี้ก็ไม่น่าจะหายเพราะว่ายังเคยได้ยินได้ฟัง อันนี้น่าอนุรักษ์น่าจะให้มีกันเยอะๆไม่ใช่ยังมีอยู่แค่สองสามจังหวัด อยากให้มันมี เป็นคู่บ้านคู่เมืองของเราจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ชาวบ้านก็แห่นาคกันสมัยก่อนมันมีแกวงชาวบ้านนะอ๋อไอ้ชาวบ้านเวลาทำบุญอะไรมามันมีแกวงใครจะไปจ้างจ้างโยธวาทิตทั้งร้อยคนมานั่งเป่างานบ้าน เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันสูญหาย
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีที่มาจากไหนนะครับที่ใดก็ตามถ้ามาอยู่ในมือคนไทยแล้วนะครับก็สามารถพัฒนาสร้างเป็นสำเนียงไทยได้ครับเพียงแต่ให้ดนตรีชิ้นนั้นนะครับสามารถอยู่กับสังคมและรับใช้สังคมได้ครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้มาสัมผัสแบบนี้นะครับกับแตรวงชาวบ้านไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่อัมพวาหรอกครับที่ไหนในประเทศไทยก็ได้ครับ ไม่แน่นะครับเสียงหัวใจของคุณอาจจะเต้นแบบไทยเพราะเราไม่อยากให้หายไป